เรายังขาดเงินไปซื้ออาวุธที่ร้ายแรงน่ะ ไปลูกซอมบี้ก่อนเถอะ ไปเก็บเงินมาก่อน ถูกน้ำพื้นแทนได้แล้วว่ะ ชิบหาย แต่เงินพอละ ซื้อ sniper อันหนึ่งดูลักษณะหน่อย จำนวนแมกกาซีนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนัดอืม แต่ความเร็วในการยิงช้าไปหน่อยอะ น่าเสียดายมากเลยอะ แต่อย่างน้อยตอนนี้เราก็มีความสามารถที่จะฆ่านักธนูได้แล้วนะ